โจมตีซัดดัมเพื่อเอาอะไร
น้ำมัน
ฆ่าบินลาเดนให้ตอนนี้เขาสมทบกับบินลาเดนเพื่อเอาน้ำมันเขาใช่ไหม แต่ตอนตอนนี้เราไม่ต้องฆ่าถามว่าฆ่าบินลาเดนน้ำมันก็ได้ด้วย ซัดดัมไปด้วยเราตอนเดียวไปจมเข้ายึดอิหร่านแต่ก็ยัง ได้น้ำมันไหมน่าจะได้แต่ไม่พอถามว่าอเมริกาเมื่อใครได้ยินในอเมริกาเมื่อตอน สองปีที่แล้วคำนี้ว่า อ่านว่าอะไรครับ ใครได้ยินไหมแฮมเบอร์เกอร์คือการเก็งกำไรแม่งปล่อยบ้านนี้เราได้ยินที่คำเขาเรียกว่า subprime subprime คือปล่อยคือรัฐบาลไอ้สถาบันเอกชนปล่อยกู้บ้านปล่อยปล่อยง่ายๆบ้าน รถ กับอีออนอีออนผมเขียนภาษาไทยเองอีออนอีสบายโทษนะครับไม่ได้ไม่ได้อคติทางเพศอีสบาย คือให้บัตรมือถือง่ายๆถามว่าตอนนี้ในมือในกระเป๋าท่านมีบัตรมือถือไหม มีไหมบัตรบัตรมือถือง่ายในสมัยนี้มีเงินเดือนหมื่นบาทก็มีบัตรได้ใช่ไหมแล้วมีบัตรแล้วรูดรูดไหม อ้าวพวกเราแสดงว่าฉลาดพวกพวกนั้นโง่ศูนย์ก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือน เยอะไหม เนี่ยมาจากอเมริกา เขาเรียกว่าการล่าอาณานิคมแบบใหม่คือให้ผ่อนส่งตายแบบผ่อนส่ง ก็ ทีนี้การการขายที่ขายกันใช้เงินหรือเปล่า ใช้บัตรไบเมตริกเป็นสมาชิก credit card ผ่อนส่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนอเมริกันมันก็ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอีออนอีสบายโดยมันไม่มีตังค์ถึงขั้นนั้นจะผ่อนได้แต่มันให้ใช้เปิดเลย พอแล้วมันก็มีอีกบริษัทพวกสถาบันการเงินเช่นพวกเราได้ยินเอ่อจีที ไอ สมองคนไม่จำเขาเรียกว่า บริษัทการเงินชั้นนำของของอเมริกาเนี่ยเขาเรียกเอ่อ Morgan Stanley หรือ อี พี นะ
อี
จี อี ตอนนี้เราเป็นข่าวผมในสถาบันการเงินของไทยที่ปล่อยเงินกู้ง่ายๆตอนนั้นเราเอาเงินมาแทงหวย เก็งกำไรที่ดินเล่นหุ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้พอคนอเมริกันไปผ่อนบ้านก็ง่ายผ่อนรถก็ง่ายๆตอนนี้ผ่อนมอเตอร์ไซค์ง่ายๆในไทย ก็เป็นหนี้เป็นสินไปหมดแล้วจากการที่เราเป็นหนี้มันก็เป็นคนเอาไปขายใบเขาเรียกใบตัวจำนำอ่ะผมพูดง่ายๆเอาตัวจำนำเอาตัวจำนำไปขายต่อ ประกันความเสี่ยงเขาเรียกว่า พวกบริษัทนั้นแล้วมันล้ม ล้มเพราะว่าพวกนี้ไม่มีปัญญาผ่อนไหม ไม่มีเมื่อไม่มีพวกไอ้ไอ้พวกนี้ก็กลายเป็นหนี้อะไรหนี้เสียไหม เสียเจ๊งเจ๊งไหม เจ๊งแล้วก็เกิดวิกฤตเขาเรียกต้มยำกุ้งเป็นวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ของคนอเมริกัน ปรากฏแฮมเบอร์เกอร์ใครไปลงทุนคนไทยป่ะ นี่ครับคนลงทุนยุโรปไทยกบข จีนทั่วโลกเลยสรุปว่าทั่วโลกไปลงทุนในแฮมเบอร์เกอร์หมดเลยเพราะสัญชาตญาณอยากเป็นทุนสามัญกำไรสูงสุดก็คือลูกหลานเนี่ยมันเก็งกำไร ยุคเก็งกำไรซื้อขายใบกระดาษกัน เวลาแทงหวยอ่ะ ซื้อขายหวยใต้ดินนะเหมือนกันไหม สรุปว่าแฮมเบอร์เกอร์คือหวยใต้ดินชั้นดี อย่าหวยใต้ดิน หวยใต้ดินของคนอเมริกา หวยใต้ดินคนคนคนจนในไทยเล่นหวยใต้ดินกันทุกวัน เขาบอกว่าตัวเลขก็เป็นหวย
แน่นอน
เพราะฉะนั้นฝรั่งเล่นไหม เล่นมันเล่นหวยใต้ดินเล่นหุ้นน่ะเขาเรียกหวยใต้ดิน หุ้น มีทรัพย์สินไหม ไม่มีมีแต่ตัวจำนำ ที่พวกนี้มันจำนำแล้วพวกนี้มันจำนำเพราะมันเดือดร้อนมันจนเขาเรียกซับซับพรามคือใต้มาตรฐานพวกที่มีเงินหมื่นบาทก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์ออกมาต่ออย่างตอนนี้เยอะไหม
เยอะ
เยอะใช่
ไม่ต้องดาวก็ออกมาได้
เออเนี่ยเขาเรียกว่าซับพรามคือมันไม่มีสิทธิ์จะกู้หรอกแต่มันก็เอารถไปใช้พิกอัพบ่อยไปคล้ายๆกัน ถ้าเขาว่าตกนี้ปุ๊บถูกยึดไหม
แน่นอนสามเดือน
ฉันได้ฉันนั้นเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอเมริกาล้มยัง
เคยไป
ล้มล้มมันเมื่อสองปีแล้วแต่มันทำไมถึงไม่ไม่ล้มมันฉีดฟอร์มาลีน เนี่ยอยู่ในนี้เขาเรียกฟอร์มาลีน ฉีดยา ดับกลิ่น มันก็ปั๊มเงินแบงก์กงเต็กขึ้นมาสองครั้ง เข้าใจยังเพราะว่าอเมริกาก่อนหน้านี้มันทำให้ดอกเบี้ยมันสูงหรือต่ำ พอดอกเบี้ยดอกเบี้ยตอนที่ธนาคารตอนที่มันล้มมันทำให้ดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยธนาคารชาตินะ อันนี้พวกเราเข้าใจเรื่องการเงินกันด้วย ดอกเบี้ยต่ำหรือดอกเบี้ยสูงดอกถ้าดอกเบี้ยต่ำเราจะกู้ไหม กู้แล้วอยากใช้ง่ายไหม ใช้ซื้อของใช้ลงทุนใช้อะไรก็ได้ให้ลูกให้หลาน ถ้าดอกเบี้ยสูงเราจะกู้ไหม
กู้
กู้ยากไหม
ยาก
อ่าตอนนี้ทุกคนถูกตื้อไหมถ้าใครดีอ่าผมก็ถูกตื้อนะผมบอกผมก็สองข้างบอกผมก็ซื้อแล้วครับมันวางหูเลย
ซื้อ ใช่ใช่
มันรู้ว่า statement ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นสมมติว่าอเมริกามีสองอย่าง <coughs> ตอน มันดอกมันก็ทำให้ดอกเบี้ยต่ำแต่มันเจอแฮมเบอร์เกอร์เข้าไปอันที่สอง สองสาเหตุที่ มันก็ไม่พอมันก็เกิดแฮมเบอร์เกอร์เงินหายไปจากตลาดเพราะคนคนปล่อยกู้ไม่มีปัญญาใช้อย่างเมืองไทยแล้วนะเข้าใจนะมันก็เกิดมันก็เลยต้องปั๊มแบงก์กรุงเต็กเพื่อทำให้มันมีตังค์เพราะคนเราไม่มีตังค์อย่างเมืองไทยเขาไม่มีตังค์ทำไงต้องไปเข้า ไอ เอ็ม เอฟ เพื่อเอาเงินดอลลาร์มาใช้แล้วนี่เงินไทยแต่เงินไทยเงินกลายเป็นแบงก์กรุงเต็กไปแล้วเพราะไม่มีใครใช้ยกเว้นเงินรัฐ แต่อเมริกาตอนมันล้มมันไม่ยอมเข้า ไอ เอ็ม เอฟ เพราะอะไร เพราะถ้าถ้าเข้ามันถูกบังคับให้มันอย่างกรีซอย่างอย่างประเทศไทยคือให้ตัดรายจ่ายให้ลดคอร์รัปชันให้ประหยัดให้ใช้เงินมีเหตุมีผล ใช่ไหมให้ขึ้นดอกเบี้ยสูงแต่ถ้ามันขึ้นดอกเบี้ยสูง เศรษฐกิจเป็นไงถ้าดอกเบี้ยต่ำแสดงว่าเศรษฐกิจ ก็ก็จะขยายตัวหรือหดตัว
ประหยัด
ขยายเพราะทุกคนก็กู้มา
กล้ากล้าที่จะ
อ่ากู้มาก็ใช้จ่ายลงทุนซื้อของผ่อนรถผ่อนเมียผ่อนผ่อนกัน
กล้าที่จะ
นี่ของเมียด้วยเหรออาจารย์
แหลกลาน อายุน้อย ถ้าถ้าคนหนุ่มก็เมียในหลวงถ้าคนคนคนแก่ก็ เมียน้อย ก็เศรษฐกิจพออย่างนั้นอเมริกาอยู่ด้วยวิธีจนกระทั่งมันไปไม่ได้มันแฮมเบอร์เกอร์มันทำไงมันพิมพ์แบงก์ของเต็ก เพราะมันมันเป็นครั้งแรกที่มันบอกว่ามันมันเรื่องใช้ทองคำมันมันมันจะพิมพ์แบงก์เท่าไหร่ตามที่คนไทยยังใช้แบงก์ดอลลาร์ใช่หรือไม่สูงว่าเราฉลาดหรือโง่ จีนก็เหมือนกันทั่วโลกใช้ดอลลาร์หมดเพราะเชื่อถือว่า in God we trust ชื่อว่าแบงก์อเมริกันดอลลาร์เนี่ยเพราะว่า มันใช้ซื้อขายเอาเงินบาทในหลวงไปใช้ซื้อขายข้ามไปมาเลไปเขมร คนยอมรับไหม ไม่ยอมยอมรับดอลลาร์เพราะฉะนั้นอเมริกามันรู้ว่าโอ้โหคนทั่วโลกแม่งโง่มันใช้เงินดอลลาร์หมดซื้อขายกันมาเพราะว่ามันมันเป็นเจ้าโลก มันก็แบงก์คนซื้อสกุลมัน ใช่ไหมคนไทยก็เก็บเงินไว้ในแบงก์หลวงตามหาบัวก็ ขอเข้าคลังหลวง หลายชาติก็เอาทองขายเพื่อเอาดอลลาร์เก็บไว้ เพราะฉะนั้นเงินมันก็ขายได้พอเชื่อถือ มันก็พิมพ์แบงก์ขึ้นมาสองครั้ง เมื่อสองปีก่อน ปีที่แล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ปีเมื่อต้นปีนี้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าถ้าเงินมันหมดอีกแล้วมันระหว่างนี้มันไปกู้จีนไหม กู้จีนล้นพ้นตัวเลยขณะนี้มันเกือบล้านล้านจีนเป็นประเทศอเมริกาเป็นมหาอำนาจเป็นเศรษฐีเหมือนเศรษฐีบ้านเราอ่ะขี่รถเบนซ์ แต่ว่าไปกู้เงินเข้ามาซื้อรถเบนซ์ชั้นใต้ชั้นนั้นเลยอเมริกามันรักษาหน้าตามันก็ไปขอกู้ใครครับกู้จีน ระหว่างตัวจะนำเจ๊งเนี่ย มันก็ไปขอมาแล้วครับมหาอำนาจเปลี่ยนไปแล้วเป็นจีน ย้ายการลงทุนมันเพื่อไปกินค่าแรงถูกแพง
โอ้
ตอนนี้สินค้ายี่ห้อต่างๆเลยลองเปิดดูดิ made in อะไร
หายาก
ไชน่าหมดแล้วเพราะมันของถูกมากไอ้ถ้าเป็นเราเห็นไหมยังจีนเพราะว่าจีนค่าแรงมันถูกแต่ถูกก็ยังแพงกว่าเราหนึ่งบาทต่อหกบาทหยวนนะหนึ่งหยวนเท่ากันแต่ยังไงจีนเนี่ยมันก็ยัง ก็เขาเรียก เอฟ ดี ไอ นะครับไปลงทุน ที่ประเทศไทยต้องการเงินลงทุน ก็เงินลงทุน เงินลงทุนทั่วโลกไปลงทุนที่ไหน จีน และอเมริกาซึ่งเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยอเมริกาอยากรักษาได้ขี่รถเบนเล่ขี่มัสแตงไปเอามาที่ไหนผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยกู้รัฐบาลไปกู้เงินใครมา กู้จีนแล้วก็พิมพ์แบงก์เองมันทำสามอย่างแล้วว่าอย่างที่สี่คือ ฆ่าซัดดัมทิ้งฆ่าบินลาเดนทิ้งเอาน้ำมันเหมือนกับยึดลูกสาวหรือว่ายึดเมียแล้วก็ฆ่าผัวทิ้งต่างกันไหม
อืม
เจ้าหนี้ทั่วโลกเหมือนกันไหม เหมือน เพียงแต่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือเป็นรัฐบาลนั่นเองใช่ไหมครับทั้งอเมริกาเป็นเจ้าหนี้ ของประเทศหลายประเทศใช่ไหมก็ทำแบบเดียวกันคือฆ่าบินลาเดนฆ่าซัดดัมเอาน้ำมัน แล้วขณะเดียวกันก็ไปกู้จีนมา กู้จีนมานะครับแล้วก็ย้ายการลงทุนไปไว้ที่จีนจีนก็เริ่มที่เป็นมหาอำนาจใหม่ที่วันทุกวันนี้ จีนก็เติบโตมหาศาลเพราะว่าเติ้งฉลาด เติ้งบอกกูเริ่มเป็นคอมมิวนิสต์แล้วโว้ย ผมนี่ถูกหลอกตอนผมเรียนเอทีเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ย มีสองพันนะตั้งยี่สิบกว่าปีผมก็ศึกษาจีนต้าใจ ตอนนั้นยังเป็นเหมาเซตุงผมก็ศึกษามันก็ดันเสียไปเสนอได้ยิวยิวแม่งด่าผม ยิวอาจารย์ผมมันบอกห้องเรียนสกปรกเพราะผมศึกษาเรื่องจีนแต่วันนี้จีนเป็นไหมเป็นคอมมิวนิสต์ไหม มีมีไอ้เหวงเป็นอยู่ พวกไอ้เหวงพวกพวกไอ้พวกที่คอมมิวนิสต์หลงยุคอ่ะมันเป็นอยู่ ก็คือเติ้งเติ้งก็เปลี่ยนเป็นประเทศบอกว่าเป็นทุนนิยมแต่ไม่สามัญเป็นทุนนิยมที่ยังคิดถึงประชาชนส่วนใหญ่ ก็ก็เขาเรียกว่าคอมมิวนิสต์ที่แท้จริง เพราะว่าจีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์มานานยาวนานทุกครั้ง ภาษาจีนที่น่าสนใจนะผมเรียนไปญี่ปุ่นใครเดาถูกว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร ใครเดาภาษาใครรู้จักภาษา นี่แปลว่าประเทศ
อืม
นี่ความหมายเนี่ยครับ ฟ้า
จริง
กลาง
จ้า
ดิน มีจุดรวมกันของประเทศที่ผมผมให้ความหมายนะและมีกรอบจึงเรียกว่าประเทศ มันจีนรู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ไม่เชื่อมฟ้ากันไม่เชื่อมกันตอนนี้เชื่อไหมครับประเทศไทย เชื่อไหมฟ้ากันเชื่อกันไหม
ไม่
เชื่อ
เชื่อครับ
ทักษิณตัดตอนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เห็นไหมทักษิณฉลาดเมื่อเมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ที่ฟ้าไม่เห็นดินเนี่ยจะให้จีนลุกฮือทุกครั้งใช่หรือไม่เกิดเหมาเซตุงตอนไหน เหมาเซตุงตอนไหนตอนคนคนเห็นเราดูหนังจีนทุกครั้งเลยไหมคน
อ๋อตอนที่อ่าใช่
เมื่อประชาชนข้ามมีจริง
ประชาชนทุกข์ยากนะ
ทุกยากเปลี่ยนราชวงศ์
ครับผมใช่ครับ
มองโกลมาลุกฮือ
อืม
เพราะว่าคนจีนได้บทสรุปว่าถ้า ถ้าแล้วคำนี้คำนี้คำนี้แปลว่าใหญ่
ยังยัง
ใครเราถูกภาษาจีนภาษาปรัชญานะ คนที่จะเป็นใหญ่ต้องเชื่อม ฟ้าเชื่อมกลางเชื่อมดินนี่แปลว่าใหญ่ ถ้าใส่จุดมุ่งหมายเดียวกันใส่กรอบก็แปลว่าแปลว่าประเทศแล้วเนี่ยภาษาจีน
ประเทศใหญ่
แปลว่าประเทศ อันนี้ถ้าถ้าเขียนเงี้ยแปลว่าใหญ่ถ้าใครรู้จักเรียกเป็นนะเรียกเรียกตุยอ่ะ
อ๋อ
ก็จะเห็นคำนี้คำว่าใหญ่ เห็นไหมครับภาษาจีนนี่แปลว่าฟ้ากลางดินเพราะเพราะเมื่อไหร่สักลอยตัวเมื่อไหร่ไม่เห็นดินก็ก็เป็นผู้นำที่ลอยทุกครั้งที่ผู้นำที่ลอยก็เรียกว่าทุนที่สามัญหรือผู้นำที่ ทรราชนั่นเองแต่ถ้าทุกท่านเป็นผู้นำผู้นำที่ดีคือเชื่อม บนได้เชื่อมกลางได้เชื่อมล่างได้นี่เรียกว่าบน กลาง ล่าง เห็นไหมครับ คนเป็นใหญ่ได้จะต้องเชื่อมทั้งสามดับใช่หรือไม่ เนี่ยภาษามันบอกนี่นี่นี่ผมไปนะผมพูดเรื่องน้ำมันเนี่ย <laughs> มาเรื่องศาสนาเรื่องปรัชญา นี่กลับมา ไล่มายุโรปล่มแล้วอเมริกาล่มยัง กำลังจะล่ม เมื่อสองปีที่แล้วมันล่มไปแล้วแต่มันพิมพ์มันพิมพ์ฟอร์มาลินเหมือนกันพิมพ์แบงก์กรุงเทพให้โลกใช้โลกทั้งโลกหลอกใช้ นะเพื่อคนก็อยู่ได้แต่มันจะพิมพ์ครั้งที่สามไหม ไม่พิมพ์เพราะสองครั้งมันเจ็บตัวไหม เพราะทุกคนก็รู้ว่ามึงพิมพ์แบงก์กรุงเทพขึ้นมาง่ายๆดีกว่ามึงไม่เข้าไอ เอ็ม เอฟแต่ว่าคนคนจะถือแบงก์ดอลลาร์ไปนานไหม อะไรขึ้น
ยูโร
สองปีอะไรขึ้น เห็นไหมเพราะคนเริ่มไม่เชื่อถือไม่เชื่อถือเพราะมึงเสือกพิมพ์แบงก์กรุงเทพขึ้นมา กูไม่เชื่อถือกูจึงหมายเกงอะไรจะไปถืออะไรไว้ ทองทองแพงไหม จากสี่ร้อยเป็นสี่พันตอนนี้ราคาเท่าไหร่
สองหมื่น
สามร้อยห้าสิบบาทเห็นไหม ผมตามราคาทองทุกวัน
เออ
เพราะว่าถ้ามีตังค์ซื้อทองแล้วราคาทองเมื่อน้ำมันแพงดอลลาร์คนไม่เชื่อถือทองจะแพงไหม แพงแล้วนักวิเคราะห์ทองบอกว่าความต้องการทองทั่วโลกเนี่ยเพื่อประดับประดาก็แต่ถึงเก้าหมื่นล้านตัน เก้าพันล้านตันแต่ผลิตได้แค่สองพันถามว่าทองจะแพงหรือจะถูก ในอนาคตรับรองขึ้นถึงห้าหมื่นก่อนตายทุกคนจะเห็นว่าทองมันจะเป็นดอกทอง ตัวทองเพราะเมื่อไหร่ที่ในถ้าอเมริกาพิมพ์พิมพ์ครั้งที่สามเนี่ยทองแพงขึ้นถึงระดับสามไหมแต่ตอนนี้อเมริกาไม่พิมพ์ใช้วิธีไหน วิธีไหน น้ำมันมาเอาน้ำมันฟรี ถ้าฮุนเซนกับทักษิณเข้าไทย ทักษิณครองไทยฮุนเซนครองเขมรถามว่าแล้วก็ให้ฝรั่งเศสตีตีว่าตรงนี้หนึ่งต่อสองแสนอยู่ในเขตเขมร ใครได้น้ำมันที่ดีสุดของโลกไปและเป็นน้ำมันขาขึ้นอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลกน้ำมันชั้นดี มีเป็นสิบปีสิบห้าปี แล้วจ่าย ค่าสัมปทานต่ำ ถามว่าอเมริกา